สวัสดีครับทุกคน เคยสังเกตไหมครับว่าคำพูดเล็กๆน้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเราอาจส่งผลกระทบมหาศาลต่อความสัมพันธ์และโอกาสสำคัญในชีวิต วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับสิ่งที่คนฉลาดจะไม่พูดเด็ดขาด เพื่อช่วยให้คุณใช้คำพูดอย่างชาญฉลาดและสร้างความประทับใจในทุกสถานการณ์ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ข้อ หนึ่ง อย่าพูดดูถูกหรือเหยียดหยามผู้อื่น คนฉลาดจะไม่พูดคำดูถูกหรือเหยียดหยามใคร เพราะเขารู้ว่าการพูดแบบนี้ไม่ได้ทำให้ตัวเองดูดีขึ้น แต่กลับทำให้เสียภาพลักษณ์ และอาจสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็นคนที่ชอบพูดดูถูกคนอื่นมักจะทำเพื่อเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง แต่ในสายตาของคนรอบข้างมันกลับสะท้อนถึงความไม่มั่นคง และความอ่อนแอภายในจิตใจ ตัวอย่างเช่นคุณอาจเคยเห็นคนที่ชอบวิจารณ์งานของเพื่อนร่วมงานแบบไม่สร้างสรรค์ เช่นงานนี้แย่มาก เธอทำไมไม่มีหัวคิดบ้างเลย แม้จะเป็นการพูดแบบตรงไปตรงมาแต่คำพูดนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คนฟังรู้สึกแย่ยังทำลายความสัมพันธ์และความเชื่อใจที่มีต่อกัน ในทางกลับกันคนฉลาดจะเลือกพูดในเชิงบวกแม้ ในสถานการณ์ที่ต้องวิจารณ์เช่นงานนี้อาจต้องปรับบางจุดเพื่อให้ดีขึ้น แต่ฉันเชื่อว่าเธอมีศักยภาพที่จะทำได้ การพูดแบบนี้ช่วยรักษาความสัมพันธ์และยังสร้างแรงบันดาลใจให้คนฟังปรับปรุงตัวเองด้วย ดังนั้นจงระมัดระวังคำพูดและหลีกเลี่ยงการพูดดูถูกคนอื่น เพราะคำพูดเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำลายความรู้สึกของคนอื่น แต่ยังส่งผลย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองในระยะยาว ข้อ สอง อย่าพูดโกหกเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว การพูดโกหกอาจดูเหมือนเป็นทางลัดที่ช่วยให้ตัวเองได้เปรียบในบางสถานการณ์ แต่ในความจริงแล้ว มันเป็นสิ่งที่สร้างผลกระทบในระยะยาวคนฉลาดรู้ดีว่าคำโกหกหนึ่งคำอาจนำไปสู่คำโกหกอีกหลายคำเพื่อปิดบังเรื่องที่เกิดขึ้น และท้ายที่สุดความน่าเชื่อถือของตัวเองก็จะพังทลาย ตัวอย่างเช่นหากคุณโกหกหัวหน้าว่าคุณส่งงานเรียบร้อยแล้ว ทั้งที่งานยังไม่เสร็จสมบูรณ์ความจริงนี้อาจถูกเปิดเผยในภายหลังเมื่อหัวหน้าเช็คงานหรือเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นจากความล่าช้าผลลัพธ์คือคุณไม่เพียงสูญเสียความไว้วางใจ แต่ยังทำให้ภาพลักษณ์ในที่ทำงานแย่ลง คนฉลาดจะเลือกพูดความจริงแม้ว่ามันจะยากหรือน่าอึดอัดเช่นหากงานยังไม่เสร็จ พวกเขาอาจพูดว่าผมต้องขอโทษจริงๆครับงานยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ผมกำลังเร่งมือเพื่อส่งให้เร็วที่สุด คำพูดนี้สะท้อนความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบแม้ในสถานการณ์ที่ผิดพลาด การพูดความจริงช่วยสร้างความไว้วางใจ และทำให้คนรอบข้างมองคุณในแง่บวกแม้บางครั้งอาจรู้สึกว่าเป็นเรื่องยาก แต่ผลที่ตามมาจะคุ้มค่ากว่าการใช้คำโกหกเพื่อปกปิดความผิดพลาดในระยะสั้นอย่างแน่นอน
ข้อ สาม ไม่พูดจาวิจารณ์หรือดูถูกผู้อื่นลับหลัง การพูดวิจารณ์หรือดูถูกคนอื่นลับหลังเป็นการกระทำที่สร้างความเสียหายทั้งต่อตัวคนพูด และความสัมพันธ์กับคนรอบข้างคนฉลาดรู้ว่าการพูดแบบนี้ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาใดๆ แต่กลับทำให้ตัวเองดูไม่น่าเชื่อถือ และเสี่ยงที่จะเสียความไว้วางใจจากผู้อื่น ตัวอย่างเช่นหากคุณพูดลับหลังเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานเช่น เขานี่ไม่มีความสามารถเลยไม่รู้ทำไมถึงได้ตำแหน่งนี้ คนที่ได้ยินคำพูดนี้อาจนำไปบอกต่อหรืออาจมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่จริงใจ และอาจรู้สึกไม่สบายใจที่จะทำงานร่วมกับคุณในอนาคต คนฉลาดจะเลือกเงียบหรือพูดในเชิงสร้างสรรค์แทนเช่น หากมีปัญหากับใครบางคนพวกเขาอาจเลือกพูดคุย โดยตรงกับคนนั้น ด้วยความสุภาพ และให้เกียรติ หรือหากต้องการระบายพวกเขาจะเลือกพูดกับคนที่ไว้ใจได้และไม่พูดเพื่อทำลายชื่อเสียงของใคร การไม่พูดจาวิจารณ์ลับหลังทำให้คุณดูเป็นคนมีวุฒิภาวะ และเป็นที่น่าเคารพในสายตาของคนรอบข้าง และช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในทุกความสัมพันธ์อีกด้วย ข้อ สี่ ไม่พูดโอ้อวดความสำเร็จของตัวเองจนเกินไป คนฉลาดมักไม่พูดโอ้อวดความสำเร็จของตัวเองจนเกินงาม เพราะพวกเขารู้ว่าการแสดงออกถึงความมั่นใจ และความสามารถไม่จำเป็นต้องผ่านคำพูดโอ้อวดแต่สามารถสื่อผ่านการกระทำหรือผลงานได้ โดยตรงการโอ้อวดมากเกินไป อาจทำให้คนอื่น รู้สึกอึดอัด หรือแอบคิดว่าคุณหลงตัวเองจนไม่น่าร่วมงานด้วย ตัวอย่างเช่นหากคุณได้รางวัลในที่ทำงาน และพูดถึงมันซ้ำๆต่อหน้าคนอื่นเช่น ฉันนี่เก่งที่สุดแล้วบริษัทถึงให้รางวัลนี้กับฉัน สิ่งนี้อาจทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกไม่สบายใจ และอาจเกิดความอิจฉาหรือไม่ชอบคุณโดยไม่จำเป็น คนฉลาดจะเลือกแสดงความสำเร็จผ่านพฤติกรรมเช่น ตั้งใจทำงานต่อไปอย่างเต็มที่ช่วยเหลือทีม และเปิดโอกาสให้คนอื่น ร่วมฉลองความสำเร็จด้วยกัน วิธีนี้ไม่เพียงแค่ทำให้คุณดูเป็นที่ยอมรับในสายตาคนอื่น แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจและความน่าเชื่อถืออีกด้วย การไม่โอ้อวดจนเกินไปทำให้คุณดูถ่อมตน และน่าเคารพคนรอบข้างจะมองว่าคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองอย่างแท้จริง โดยไม่จำเป็นต้องพูดให้มากเกินไป ข้อ ห้า ไม่พูดจาวิจารณ์ผู้อื่นลับหลัง คนฉลาดเข้าใจดีว่าการพูดจาวิจารณ์ผู้อื่น ลับหลังไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากทำให้ตัวเองดูไม่น่าไว้วางใจคนที่ชอบนินทาหรือพูดลับหลังมักถูกมองว่าไม่มีความจริงใจ และอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่น ในระยะยาว ตัวอย่างเช่นหากคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ทำงานพลาดบ่อยการพูดลับหลังเขากับเพื่อนคนอื่น ในที่ทำงานเช่น เขานี่ช่างไร้ความสามารถจริงๆ อาจทำให้คนฟังเริ่มสงสัยว่าคุณจะพูดถึงพวกเขาแบบนี้ในอนาคตหรือเปล่าสิ่งนี้ทำให้คุณเสียความไว้วางใจในกลุ่มไปโดยไม่รู้ตัว ในทางตรงกันข้ามคนฉลาดจะเลือกที่จะพูดในสิ่งที่สร้างสรรค์เช่น ถ้าจำเป็นต้องวิจารณ์จะทำต่อหน้าอย่างสุภาพ และตรงประเด็นพร้อมให้คำแนะนำที่ช่วยให้คนที่ถูกวิจารณ์พัฒนาตัวเองได้การแสดงออกแบบนี้แสดงถึงความจริงใจ และเป็นผู้ใหญ่ การหลีกเลี่ยงการพูดลับหลังยังช่วยให้คุณเป็นที่น่าเชื่อถือในสายตาคนรอบข้าง และสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจในความสัมพันธ์ส่วนตัวและการทำงานของคุณเอง
ข้อ หก ไม่พูดโอ้อวดความสำเร็จของตัวเอง คนฉลาดมักหลีกเลี่ยงการพูดโอ้อวดความสำเร็จของตัวเอง เพราะเข้าใจว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดคนที่พูดโอ้อวดมากเกินไปอาจดูน่ารำคาญในสายตาคนอื่น และสร้างความรู้สึกเปรียบเทียบหรือหมั่นไส้ในกลุ่มสังคมได้ ลองนึกถึงตัวอย่างในที่ทำงานหากคุณเพิ่งได้รับคำชม จากหัวหน้าเกี่ยวกับผลงานของคุณคนฉลาดจะเลือกไม่พูดเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังในเชิงโอ้อวดแต่จะปล่อยให้ผลงานและความสามารถของตัวเองเป็นสิ่งที่พิสูจน์คุณค่าแทน การแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนแบบนี้ทำให้คนอื่นรู้สึกเคารพและชื่นชม โดยไม่ต้องพูดอะไรออกมา ในขณะเดียวกันหากมีคนถามถึงความสำเร็จคุณสามารถแบ่งปันได้อย่างถ่อมตัวและให้เครดิตกับคนที่ช่วยเหลือคุณเช่น ผลงานนี้สำเร็จได้เพราะทีมช่วยกันอย่างดี แทนที่จะพูดว่า เพราะฉันเก่งที่สุดถึงทำสำเร็จ ท่าทางเช่นนี้จะช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้น ดังนั้นการหลีกเลี่ยงการโอ้อวดไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ภูมิใจกับสิ่งที่ทำแต่เป็นการเลือกที่จะสื่อสารอย่างมีวุฒิภาวะ และสร้างความประทับใจที่ยั่งยืนในสายตาคนอื่น